น้องพีมนี่ตรงมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะสวยด้วยนะคะ
น่ารักมากเลยค่ะ ดูจี้สิคะสวยมากเลยนะคะเนี่ย
ปิดด้วยช้อนนึง โอเคเสร็จแล้ว
โอเคค่ะใส่เข็มขัดก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
โทษนะคะ
ใช่ แบบเนาะ
โอ๊ย
ไม่เป็นไรค่ะ
อย่าแน่นนักสิคะนี่อึดอัดอะค่ะ
นะคะเอ๊ะปกติน้องพริมก็ใส่เสื้อผ้าไซส์นี้นะคะหรือว่าน้องพริมอ้วนขึ้นคะ
จะอ้วนอะไรกันคะนี่เราทำงานอดหลับอดนอนทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะ แต่พี่ว่าหมุน
ผอมจะแย่อยู่แล้วอะ
แต่พี่ว่าหมุนนี่ดูน้องพริมอ้วนขึ้นนะคะแล้วก็มีน้ำมีนวลด้วยค่ะจริงไหมอืม
สงสัยว่าจะแตกเนื้อสาวมั้งคะค่ะ
อ้าวนักร้องพร้อมยังครับจะถ่ายแล้วนะครับผม
พร้อมแล้วค่ะ
กล้องพร้อมไหมครับ ไฟพร้อมไหมครับ เสียงพร้อมไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ พิมรู้สึกเวียนหัวค่ะขอพักสักแป๊บนึงนะคะ
อ่า
น้องพีมเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะเป็นบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะ
ไหวไหมคะเนี่ย
เป็นไงบ้างคะร้อนไหมคะ
เป็นนักร้องอะนะ มันต้องมาออกกำลังกายสิครับน้องพิมพ์ เวลาเอาจริงอะมันจะแย่นะครับ
ร้อนไหมคะ
ค่ะพิมรู้ค่ะ
แล้วเนี่ยจะไหวไหมนะครับหืม
ก็ต้องไหวสิคะ
ทีมงานพร้อมไหมครับ ครับ ไปพร้อมไหมครับ พร้อมครับ ครับผมเริ่มได้ครับ เฮ้ย
น้องพีมเป็นยังไงคะน้องพีมน้องพีมเป็นยังไงบ้างคะ
ลุกขึ้นมาแล้ว
ค่อยๆลุกนะคะค่อยๆนะคะค่อยๆนะคะ
เป็นไรบ้างเปล่าคะ